พี่เดี๋ยวพี่กดถ่ายผมหน่อยนะผมถ่ายกับน้องๆพี่กดถ่ายตรงนี้เขียวขาวเลยกดถ่ายหน่อย
อะไร
ถ่ายรูปกับน้องเขา
ถ่ายรูปเหรอ
เออพี่ขาว
นี่เหรอ
น้องครับขอถ่ายรูปด้วยนะครับ เราอยู่ที่บุ
ฟ้าสาง
ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ
หน้าเนี่ยผมจะจอดใต้หน้านี่ละอันอ่ะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน มหาลัยแม่โจ้นะครับ เกี่ยวกับงานเกษตรนะครับเกษตรแฟร์ ไปดูข้างหน้า มากับลุงเปรมโชโฉนะครับ
เอานี่ครับ ผมเห็นแล้วครับ นั่นน่ะพึ่งอะรังดำๆนะ
ลุงเล็กจะซื้ออะไรบ้างครับ
ฮะ
จะซื้ออะไรบ้างครับ
อ๋อไม่ฮะผมมาเปลี่ยนการใช้ชีวิตในการเดินทาง
อ๋อโอเค
ปลูกกระท่อมเก็บใบ ปลูกทุเรียนเก็บผล
ได้ปลูกอะไร
ฮะ
แล้วปลูกจะพี่ปลูกอะไร
ปลูกหลัก
เขามีรถเข็นไปส่งถึงรถเลยนะนี่ต้นเลย ต้นมะกรูดเนี่ยต้นทุเรียนเนี่ยใหญ่เลย ทุเรียนหมอนทองโอ้โห จะเก็บผลแล้วเนี่ย พี่ว่ากี่พันอย่างเงี้ย เป็นหมื่นอ่ะ
เป็นหมื่น
ต้นนี้เป็นหมื่นนะ เจ๊ผมถามหน่อยอันนี้ต้นละเท่าไหร่ 6,500
จะปลูกเองหรือเขาปลูกให้ แล้วรับประกันการโตหรือเปล่า ชิบหาย
6,500น่าเอาแล้วเฮ้ย นี่เขามาบางผลผลิตล่อเราแล้วเนี่ย
อะไร
ผมเขาซื้อนี่ไงพี่60 บาทเอง ที่ แหมนอกจากจะมีหงเป่าสือแล้วยังมีหงชวนสือด้วยนะครับหงเป่าสือหงชวนสือต้นหงเอง กิมจูโอ้ นี่เป็นกล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับ เฟิร์นเฟิร์นได้ย้อย รากแก้ว2 ปีติดผล ลิ้นจี่ เอามะยงชิด กล้วยจริงวะเนี่ย โอ้กล้วยจริงชิบหาย โอ้ โห เทพารส200 บาท ห่อละ200 บาท นี่คือต้นเทพารส หิน 200นี่อะไร พม่าแหก พม่าแหกคุกโอ้400 บาท หมอนทองไทย100 เดียวเอง หักมุกอินเดีย แซ่ลอ คือดูยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันก็มีชื่อของมันนะครับ แตกต่างกันหมดเลย พม่าแหกคุกนี่โหใหญ่มากเลย จอม ของจอมพล ไผ่ทองรส น้ำว้าดำมันไม่น่ากินนะครับนี่ของจริงเลยนะครับเนี่ย มันไม่น่ากินนะแต่ว่า นมสาวนี่สวยอ่ะ นิ้วนางรำ สายน้ำผึ้งโอ้โหเส้น ใหญ่มากเลย น่ายักษ์ ตัวใหญ่
มันเป็นอัน
เป็นดูกล้วยประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นการแปรรูป กล้วย ของเลยครับ ผลิตภัณฑ์จากกล้วย พุทธสามสีดูดิ สวยหรอ ว้าว ต้นพุทธาล นี่พ่อถ่ายพ่อถ่ายพ่อถ่าย ถ่ายแล้ว โอ้ยยังมาหูหน่วยยังมานักไอ้ลำเรือนะ
ไปใส่ใส่มันด้วย
นี่ครับคืองานเกษตรแม่โจ้ตอนนี้เรามาถึงแปลงผักนี่ของจริงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กับพี่โจโฉนะครับ เวลากดถ่ายรูปตรงสีขาวๆนะครับ กดถ่ายรูปด้วยนะฮะ มาพี่เล็กมาถ่ายรูปกันหน่อย
น้ำต้องถึงอ่ะน้ำไม่ถึงไม่ได้หรอก
นี่นะครับ การที่เขาปลูกบนแปลงเนี้ยแดดมันร้อนมีพระอาทิตย์
น้ำต้องได้
นี่เขาเอานี่มาคุมก่อนเลยเพราะว่า กักเก็บความชื้นไม่ให้มันโดนแดดโดยตรงนะครับ มันเก็บความชื้นตัว แต่ถ้าบ้านเราไม่มีนะก็เอาเป็นพวก ฟาง พวกอะไรเนี่ยมาคุมไว้ คุมไว้ ป้องกันวัชพืชไม่ให้ขึ้นด้วยมาแย่งอาหารของต้นไม้ ของพืช โอ้ไปเราไปดูบวบ เราไปดูมะละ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 ไหนดูดิ โอ้พริก พริก พริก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  พริกนี่นะครับเห็นไหมมีการคุมดินไว้หมดเลยนะฮะ กักเก็บความชื้นแล้วก็ไม่ให้วัชพืชขึ้นนะครับ ไม่ให้วัชพืชมันโดนแสงนะครับนี่เป็น มะเขือเทศ นี่ รังมะเขือเทศ
เจ๊ง
อันนี้
ปลูกนะ
ข้าวโพด
ตลาด
ฝั่งซ้ายนี่ข้าวโพด แต่เดี๋ยวนะ ข้าวโพด เห็นข้าวโพดไหม
ได้
ต้นข้าวโพด
แต่ก็ไม่คือ
ข้าวโพดแล้วนี่มะระดูได้ยาวเปล่าเดี๋ยวจะเทียบกับตัวผมนะ เนี่ย โอ้บักจูบักจูเอฟเลยเนี่ย อ่ะเทเลอร์มายืนนี่ดิเทเลอร์เทเลอร์เตอร์เตอร์เตอร์ถ่ายตรงนั้นเทเลอร์มายืนตรงนี้ยืนหันหน้านู้น
พูดถึงก็ทำกิน
ปุ๊บแล้วก็บักจู
อย่างละแถวพอ
บักจูเอฟ จูเอฟ จูเอฟใหญ่โป๊กเลย โอ้เข้ามาดูดิโอ้โห มือระมือระข้างบนข้างบนเตอร์ดูข้างบน โอเค ไปเดินไปข้างนอกโอ้ยเย็นว่ะอยู่ไหนนี่เย็นว่ะ เดี๋ยว ไม่กี่บาทเหรอ
5 บาท
5 บาท
เอาอย่างละกี่ต้นหกต้น พอแล้วบอจะกิน
อันนี้พริกเขียนพริกนะน่าจะพริกยาว
เออที่มี
เก็บดิเก็บจอได้
นี่ไม่
ใช่ไหมสรุปว่าที่เปิดขายตั้งหน้าผมได้กินพี่ละซื้อกับ6 บาท ต้นละ 5 บาท
ไม่ได้เอาเชอรี่ไหม
เชอรี่อันไหนวะ
เชอรี่เชอรี่
ไหนเชอรี่
เดี๋ยวหลังจากที่เอาไปปลูกแล้ว
นี่ไง
มะเขือเทศเชอรี่
หดน้ำมันยังไงฮะ มีคำแนะนำอ่ะ
อ๋อ ครับ มีคือไอ้เอาไป ปลูกเสร็จไอ้ รอให้มันฟื้นเห็นสัก5 ถึง 7 วันนะครับก็ใส่ปุ๋ย
อาทิตย์หนึ่ง อ๋อปุ๋ยนะครับเป็นอย่างไนโตรเจน
อ่าครับ ไนโตรเจนน็อกตั้งหน้าไปก่อน
อ๋อนักกันหน้าไปก่อน
ครับหน้าแล้วก็กลาง ก็เสมอ
อ๋อ เสมอ
เสมอแล้วออกหน่วยแล้วเขาก็อัด
ติดไหนก็ใส่ติดไหนก็ใส่เลยเนาะ
ครับใส่ติดแล้วเจือกอะไร
ติดไหนก็ใส่โอเค
ยังหน่วยเว้ยก็ บอกปวดป่วยนี่ก็ติดละ
ใส่บ่อยๆไปเลย
3วัน 3 วัน3วันใส่ก็ได้
อ๋อ
เออ
วันนี้เรื่องปุ๋ยนี่แบบซีเรียสเพราะไอ้ไม่ให้กระสอบเพิ่งกัน
ครับ <laughs> แต่ถ้า อินทรีย์ขี้งัวเหรอ
มาจ้าครับมันจ้า
ย้าหน่อย
อ่า
แต่มันปลอดภัย
นี่เห็นไหมอินทรีย์ขี้งอมันจะจ้าหน่อยเห็นไหม ให้กินน้ำจิ้มสุกี้กะ น้ำจิ้มสุกี้นี่แก้วอะไรครับ
คนขายไปขวด
อ๋อไปขายแผงขวด
บอกแล้วพอที่นกยาเสร็จ
อ๋อ ไอ้ยลำอ่ะครับพี่ลำอ่ะ มันเป็นยี่ห้ออะไรมันเคยหาสักเตือ ไรทอง อ๋อ อันนี้วางขายที่ไหนบ้างครับ อ๋อ อ๋อ แล้วไอ้ขวดกี่บาท ขวด30อ่ะผมจะจิ้มอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปแปลงหมูจุ่มละ อ่ะผมจะอุดหนุนอันนี้อันหนึ่งครับ อันนี้คือเอาไปได้เลยมั้ยเหรอ
แต่ตั้งก่อนครับอย่าว่าไปเถอะ
อ๋อนี่ของแวนด้า
โอ้ก็มันแต่ไอ้เหี้ยมีที่ไม่มีปัญญา
มีอย่างเดียวปัญญาเดียวแบกเครื่องตัดหญ้า
เดี๋ยวไปแปลงข้าง เดี๋ยวพี่ไปให้ผมอย่างละ2
เปิด
เม็ดแล้วกัน
โอ้โหหอดอกละฮือ
พี่มันห้อยพี่
ผักกาดกวางตุ้งผสม
เดี๋ยวพี่ผมประตู
ผักคาช่อ
มาละ
นี่แหละกูคูเพิ่นแน่
โอ้
งาม
ว้าวถั่วพู
ใหญ่มากเหี่ย
พี่ดูบนหัวบนหัว
เอาพี่มันโดนพี่มันโดน
งามอ่ะ
เออพี่ปลูกเลย
กระเจี๊ยบด้วย
อันเนี้ยอันนี้ต้องมีนะเนี่ยไม่ใช่กระเจี๊ยบเราไว้เลย
ปลูกอันชันทำรั้วเดียวอ่ะยิน
ถั่วพู
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้ไป
ใจครับบนอยู่บ้านหาบนรับเลยน่ะ ขยะคางน้ำเข้าสวนรับเลยน่ะเอ้ยระวังระวัง
อยากกินมาม่า
เออเดี๋ยวเขาไปกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวเราเดินเที่ยวอย่างนี้แหละโอ้ยอะไร
ใส่เลย โอ้โห เราขนาดเลย
งู บวบงู อีแม่ตัดขวางหมดอะบวบงูนี่นะ นี่ถามเลยนี่สอบถามคนนี้นะ คือปุ๋ยกี่วันเตอร์ครับ
หมดแล้วครับ
ข้าวโพด
สามครั้งเตื้อครับต่อรอบทั้งหมดครอบมันเลยครับแบ่งเป็นระยะระยะระยะครับ
อ๋อ สามครอบ สามข้างต่อครอบหนึ่ง
ครับแม่นครับสามครั้งต่อครอบหนึ่งครับมีสามระยะของมันครับ
อ๋อ อ๋อ ดูแลง่ายกับอันอ่ะเนาะ
ง่ายครับ ปลูกราบปลูกกว้างก็ได้ครับเอาง่าย
อ๋อ ปลูกราปลูกฟางนี่นะโอ้แต่มันทำไมมันสูงมันงามขนาดนี้เลยกะ
แม่นครับ มันแบบสีงามถ้ามันงามนี่คือมันโดนถุงครับ
อ๋อ
จริงๆมันไม่ได้สูงขนาดนี้ครับผม ครับของมันครับ
อ๋ออันนี้คือระยะปลูกมันห่างไปหน่อยเนาะก็ไปเลย
ว่าใช่ครับ มันโดนแสงสปอตไลท์เนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วมันก็เลยยืดทางแสง
เมื่อคืนเปิดสปอตไลท์ละไว้มันก็เลยปุ้งมาเลยโอ
แม่นครับใช่ครับ
้ บ้าไป
ออกแต่ใบบอกผลกับดอกครับ
อะ ยังข้าวโพดนี่ใจปุ๋ยอย่างครับ สูตร
ถ้าเริ่มแรกก็ประมาณ15 15
อ๋อ15 15 15ได้
เริ่มแรกนะครับ แล้วก็ใส่ยูริยะ
อ่า
ยะ ยูริยะ
อ๋อ
รอบสามจะเน้นกว่า ตัวกลางก็ตัวหลัง
สามรอบแค่นั้นจบ โอเค นี่ไง
ครับ
ได้กินเลยปุ๋ยยี่ห้อครับปุ๋ยยี่ห้ออย่าง
ขายเลย ทุกเลยครับ
<laughs> นี่เพราะว่าผมว่า
ตัวกูว่ามึงไปดูกล้วยดีกว่าปลูกง่ายกว่า
เพราะว่า อะไรที่มันเป็นอินทรีย์มันมักจะไม่ประสบความสำเร็จ <laughs>
ต้อง
อินทรีย์มันจะน้อยหน่อยแล้ว โอเคได้สูตรมาแล้วฮะสูตร โอ้เมลอน เมลอนอันนี้ของเมลอนเลยอะ เมลอนนี่ใส่ปุ๋ยอะไรมั้งครับเมลอนผมอยากไปปลูกมั่ง
เนี่ยก็อย่างเงี้ยเนี่ยไม้ไผ่มันตั้งใช่ไหมเนี่ยทำแนวรั้วเลยจบ
จบ
เนี่ยทำเป็นแนวรั้ว
แต่มันจะเหนื่อยตรงที่ระบบน้ำพี่นี่แหละมันจะไม่ใช่อย่างนี้หรอก พี่เข้าใจไหม
โอ้ยมันมีไฟแล้วไม่เป็นไร
พี่ทำ
ท่อผมต่อได้
อันดับแรกทำน้ำก่อนทำน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวว่ากันแล้วนะ
มีนะมีเยอะ
ไหวไหมลูกไหวไหม
นี่เป็นเมลอนนะครับคือเขาเป็นไม้เถาเนี่ยเขาจะปลูกปล่อยปะไปเลยนะครับปล่อยปะละเลยไปเลยนะฮะ สูตรน้ำก็เป็นปุ๋ยน้ำเป็นปุ๋ย AB นะครับ ตามสายตาที่ผมดูนี่คือดินมันก็ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนี่นะฮะ
ไม่ครับ
ถ้าเอาปลูกจนกว่ามันจะหน่วยนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่สายพันธุ์ไอ้สายพันธุ์นี่ประมาณ
ครับ
บ่เกิน80 วัน
อ๋อ80 วัน อ๋อ คาแรคเตอร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวซูมไปนะ ลูกผสม orange นี่ อ๋อ orange
แล้วมั้งโบเลย
อันนี้ก็อุดหนุนนะครับนี่ โอ้นี่คือจิ้มอาจารย์ผมจิ้มเนาะ ผมชิมฝีมืออาจารย์หน่อยฮะนี่ อาจารย์หน่อย อันนี้สูตรแกบดำนะครับนี่
การช่างเป็นเหรอ
กรอบ หวาน
81
อาจารย์ครับ
อันนี้กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโล60
อาจารย์ครับที่เขาว่าวัสดุปลูกถ้าเป็นแกบดำมันอย่าทำให้มันหวานเนี่ยมันเกี่ยวอ่ะเกี่ยว
เกี่ยวมันไอ้มันอยู่ที่ปุ๋ยไอดีครับ
แค่วัสดุบได้เนาะอ๋อ
อันนั้นคือเราเรียกว่าวัสดุปลูก
ใช่ใช่เข้าใจ
วัสดุปลูก
ทำให้ดาบคือยึดเกาะบได้ครับ
ครับวัสดุปลูกมีทั้งดินทั้งแกลบทั้ง ปุ๋ยมะพร้าวกับ
เพราะว่า
นั่นคือวัสดุปลูก
ที่ผมไปฟังมานะเขาว่าถ้าใช้แกบดำนะมันจะทำให้หวานอีหรอ <laughs> ไม่ใช่หัวใจหัวใจตะกุ เออเราก็มันไปเกี่ยวแล้วกันเนาะ
มีเฟอร์นิเจอร์
เพราะแสดงว่า แสดงว่าถึงจะคุณจะใจคุยกับเป้ามันก็ถึงหวาน มันก็
ถ้าคุณดูแลดี
มันก็ถึงหวาน
มันต้นต่อต้น
ใช่ เต็ม นี่ดู ไป นี่โอ้โหต้นทุเรียน โอ้เขาได้ต้นทุเรียนกันหมดเลย